สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคย จะพาทุกท่านมาชมที่ดินสวยๆ วิวเขาล้อม อยู่ตรงข้ามอบต.เขาพระพอดีเลยนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปลือ สถานีเพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่าจังหวัดนครนายกนะครับ เป็นที่ดินทำเลทองอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ แยกถนนสี่เลน ข้างบขสจังหวัดนครนายก วิ่งเข้ามาตามถนนเส้นนี้ ที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือ ตรงข้ามอบต.เขาพระพอดีนะครับด้านหน้าที่ดินจะติดถนนลาดยาง ที่ดิน แปด ไร่ สามสิบห้า ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง นสสี่จ ด้านหน้าที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ด้านหน้าที่ดินติดถนนลาดยาง หน้ากว้างประมาณ ห้าสิบ กว่าเมตร ส่วนด้านข้างความยาวอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าเมตร วิวเขาล้อมเลยนะครับ บรรยากาศดี อากาศดี และยังอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว วิ่งเข้าไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยปลือ สถานีเพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่าจังหวัดนครนายกเพียง สาม กิโล เท่านั้นเองนะครับ ในที่ดินยังมีสิ่งปลูกสร้างอีกนะครับ และยังมีผลไม้อีกหลายชนิด อายุประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ มีมะม่วง มะยงชิด มะปรางหวาน กล้วย และก็ยังมีสละอีกด้วยนะครับ มีบ่อน้ำเล็กๆ ขนาดไม่ถึงหนึ่งงาน อยู่ในพื้นที่นะครับ มองจากที่ดินออกไปนะครับ จะเห็นอบต.เขาพระและเห็นวิวเขาที่สวยงามนะครับ มีไม้ยืนต้น มีไม้เนื้อแข็ง ไม้มงคล อีกหลายชนิดนะครับ และยังมีผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ คือมะพร้าว มีบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ บ้านขนาดใหญ่ เสาปูนยกพื้นสูง ไม้ดีนะครับ เป็นไม้ดีไม้มงคล อยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้านนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับ อยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ สถานีเพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่า จังหวัดนครนายก เพียง สาม กิโลเมตร และยังอยู่ใกล้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลเขาพระอีกด้วยนะครับ อยู่ใกล้วัดพรามณี หรือวัดหลวงพ่อปากแดง แปด กิโลเมตร อยู่ใกล้ตัวจังหวัดนครนายก สิบ กิโลเมตร อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชล ยี่สิบสอง กิโลเมตร และยังอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาถึงที่ดินแปลงนี้เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินทำเลทอง วิวเขาล้อม บรรยากาศดี อากาศดี อยู่ตรงข้ามอบต.เขาพระพอดี แปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ